สวัสดีครับ วันนี้ครับ มาดูไก่กรอบวิงแซบครับ 10 บาทพี่น้อง ขาละ 10 บาทครับ ตีนละ 10 บาท นี่ลุงนี้คนนี้ขาประจำซื้อทุกวัน กับข้าวกับปลาไม่ยอมทำครับ มาซื้ออย่างนี้แหละไปให้ลูกให้หลานกิน ยายเลเนี่ย <laughs> ยายเล อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ เพราะขี้เกียจทำ
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นเนี่ย นี่ฮะ นี่วันนี้เมนูมีไก่กรอบ ไก่กรอบแล้วก็อะไรเจ๊ดาว คุณนายดาวเอาอะไร คุณนายดาวเลือกซื้อได้เลย อุดหนุนเสี่ยย่นหน่อย อุดหนุนคนบ้านกันเอง คนบ้านเดียวกัน ไก่วิงแซบอร่อยครับผม อันนี้อะไร นี่อะไร
ไก่
เกาหลี
เกาหลี โอ้ย อยู่นี่ เกาหลี ไก่เกาหลีครับ
อะปองไอ้กี้แล้วใช่ไหม แต่กรอบดำเจ้านะ
นี่ฮะ เลือกได้ สามารถเลือกได้ ราคาเท่ากันใช่ไหมนี่
ไหนดูนี่
10 บาทหมดเลยครับ
10 บาทหมดครับ ทั้งหมดได้ 10 บาทหรือว่าชิ้นละ 10 บาท <laughs> เลือกใส่ตะกร้าครับผมพี่น้อง ดูครับ ดูครับ บรรยากาศของไก่วิงแซบ การขายไก่วิงแซบ อีกสักครู่คงจะหมดครับเนี่ย ขายหน้าร้าน
หมดแล้วนะ
ข้างบนหมดใช่ไหม เบียร์หมด เบียร์หมด อย่างอื่นเหลือ นี่ฮะ ขายอยู่หน้าร้านถูกดีธีรธรการค้าครับ สาขาบ้านโนนแดง ถือว่าขายดี อะไร
อ๋อครับ ดูเราสแกนหน้าเลย ทางหมู่บ้านปัดจิ้มเลย ปิดร้านเน็ตเลย โอ้ย เหรอ เว้ย บนมาจ้าเหมือนกัน
อ๋อ สแกนหน้าบ้านเราไว้นะ
ครับ ตรงศาลาน่ะ มาหมดเลย เต็มเลย
เนี่ย ถือว่าขายดีครับผม ถือว่าขายดี เพราะว่าเสี่ยย่นนี้ทำทุกวัน ขายหมดทุกวันครับ ไก่กรอบวิงแซบเป็นเมนูง่ายๆครับ คนกินง่ายครับน้องพี่น้องเนาะ แล้วก็รสชาติโอเคด้วยครับ รสชาติดีเนี่ย สุดยอด สุดยอดครับ ลูกค้าก็ยังมาเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ลูกค้าเงียบ พ่อค้าก็เตรียมตัวไปซื้อน้ำ <laughs> ช่วงเย็นครับผม เนี่ย อยู่ตรงนี้ก็ได้ปลอดภัยดี ตรงนี้เข้ามาข้างในนี้แหละปลอดภัย ขายตรงนี้จะได้ปลอดภัย คนยืนซื้อ ลูกค้ามีแต่ลูกค้าเราแหละ คนบ้านเราเอง ให้ยืนด้านในจะได้ปลอดภัยครับ อ่ะ พี่น้องครับ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนละกันครับเนาะ ไก่กรอบวิงแซ่บครับ ผ่านเส้นโนนแดง โนนแดงหนองเต็งเนาะ ทางเข้าไปหนองเต็ง บ้านจานหรือบ้านเสม็ดพี่น้อง อยู่หน้าร้านถูกดีมีมาตรฐาน ธีรทรการค้าครับผมเนี่ย หน้าร้านนี้เนาะ เสี่ยยุ่นก็จะจอดตรงนี้เป็นประจำครับผม นี่ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมพวกเราครับ ให้กำลังใจทุกๆ คนครับ กับการทำมาหากินครับ กับอาชีพสุจริตและไอเดียดีๆ สำหรับไก่กรอบวิงแซ่บ 10 บาทครับ ลูกค้ามาแล้ว ไม่เป็นไร เข้ามาซื้อได้เลยจ้ะ
เหลือไก่เกาหลี
อันนี้คนอีกหมู่บ้านครับมาซื้อเนาะ นะฮะ ลูกค้ามาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งครับผมเนาะ มาซื้อไก่ตรงนี้เพราะรู้ว่าไก่ขายตรงนี้ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจพวกเราครับ สวัสดีครับ
เดียวห้า ไม่ใช่ ลูกหลานเยอะหรือเปล่า เพราะ